สวัสดีครับ หัวข้อในวันนี้ก็จะพูดถึง ER Day หนึ่งนะครับ ก็จะเหมาะกับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาแพทย์พยาบาลหรือว่า Paramedic นะครับ หรือว่าใครก็ตามที่ต้องมาฝึกมาวน rotation ที่ห้องฉุกเฉินนี้นะครับ ก็จะพูดถึงภาพรวม พูดถึงสิ่งที่ต้องเผชิญ แล้วก็พูดถึงแนวคิดนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็อยากให้รู้ศัพท์เนาะ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่เราจะต้องพบเจอกันนะครับ คำแรกก็คือ emergency medicine นะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงเป็นศาสตร์การแพทย์ฉุกเฉิน หรือว่าสาขาการแพทย์ฉุกเฉินนั่นแหละ ก็คือเป็นคำรวมใหญ่ๆ แล้วก็เป็นแผนกฉุกเฉินเนาะ Emergency Department หรือว่าตัวย่อว่า อี ดี ซึ่งในไปต่างประเทศเนี่ยในการวิจัยต่างๆเนี่ยชอบใช้คำนี้นะครับ อันต่อมาก็คือ ER หรือว่า Emergency Room ห้องฉุกเฉินของเราเนี่ยแหละ เราก็จะคุ้นเคยคำนี้กันอยู่แล้ว หมอ ER ก็จะเรียกว่าหมอ ER หรือว่าหมอ อี พี ก็ได้นะครับ ซึ่งหมอ อี พี เนี่ยก็มาจาก Emergency Physician นะครับ หรือว่าในต่างประเทศบางบางที่ก็จะเรียกว่าเป็น ER Doctor ไปเลยนะครับ ส่วนไทยก็เรียกหมอ ER หมอแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ พยาบาลก็มีเฉพาะทางฉุกเฉินเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพยาบาลที่เรียนหลักสูตร อี เอ็ม พี มานะครับ Paramedic นะครับ ก็จะเป็นบุคลากรที่ถูก training นะครับ มาเฉพาะทางเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลเป็นพิเศษนะครับ ในการดูแลระบบ อี เอ็ม เอส ได้นะครับ ดูแลผู้ป่วยบนรถ Ambulance นะครับ ลำดับต่อมาก็คือเป็น Advanced อี เอ็ม ที นะครับ หรือว่า เอ เอ็ม ที นี่แหละ ก็จะเป็นทีมสนับสนุนนะครับ เป็นบุคลากรสนับสนุนทีมผู้ช่วยนะครับ ที่จะร่วมกันดูผู้ป่วยทั้งนอกโรงพยาบาล แล้วก็ในโรงพยาบาลนะครับ จริงก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกหลายคนนะครับ แต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับ ER จริงๆ โดยตรงเลยเนี่ย ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ทีนี้มาดูในมุมของผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยหนึ่งคนจะมารับการตรวจที่ห้องฉุกเฉินเนี่ย เขาจะต้องผ่าน process อะไรบ้างนะครับ รวมทั้งเนื้อหาวิชาเนี่ย องค์ความรู้ที่เราจะต้องใช้ในการดูแลผู้ป่วยทั้งหมดเกี่ยวกับ อี เอ็ม Emergency Medicine เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากผู้ป่วยเนี่ยจะมาห้องฉุกเฉินได้เนี่ย เขาจะต้องมีวิธีการมาโรงพยาบาลสองวิธีนะ วิธีที่หนึ่งก็คือ walk in มาเอง ก็คือพูดง่ายคือมาเองนั่นแหละ อีกหนึ่งวิธีก็คือโทรหนึ่งหกหกเก้า พอโทรมาแล้วเนี่ยก็จะมาติดที่ศูนย์สั่งการ ซึ่งศูนย์สั่งการก็จะรับการดูแลกำกับโดยห้องฉุกเฉินนี่แหละ เวชศาสตร์ฉุกเฉินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีหลักการของ อี เอ็ม เอส การดูแลผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลนะ ถ้าเป็น trauma ก็จะมีหลักการ พี เอช ที แอล เอส นะครับ ที่จะดูแลผู้ป่วยนอกโรงพยาบาล ก็คือเป็นระบบการดู การดูแลรักษาผู้ป่วยบนรถ Ambulance นะครับ ก็จะมีวิธีเฉพาะขึ้นมา กลุ่มก้อนนี้ก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งในการดูแลรักษาผู้ป่วยของ Emergency Medicine นะครับ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลก็จะเจออีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญก็คือการคัดแยกผู้ป่วย ภาษาอังกฤษเรียกว่าการ triage นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างมาก เหมือนที่เรารู้กันเนาะก็คือเราไม่สามารถมีบุคลากรมากพอที่จะรักษาผู้ป่วยจำนวนมากได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการคัดแยกจัดลำดับการรักษาผู้ป่วยรายไหนควรรักษาก่อนรักษาหลังก็จะเรียกว่า ที อาร์ หลังจากนั้นเมื่อรับการ ที อาร์ ให้รีบมารักษาในห้องฉุกเฉิน เราก็จะมาเจอความรู้มากมายเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุ trauma นะครับ การรักษาผู้ป่วยผู้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะ เอ ซี แอล เอส การรักษาด้วยการ ซี พี อาร์ การช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆในผู้ใหญ่ ในเด็กก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ใช้หลักการของ พาลส์ นะครับ ผู้ป่วย toxin และรับสารพิษมาเนี่ย ก็จะเป็นอีกสารหนึ่งที่ใน ER เนี่ยจะต้องเป็นการดูแลรักษาเบื้องต้นตั้งแต่ห้องฉุกเฉินก็จะต้องเรียนในส่วนนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น emergency จาก environment ต่างๆ หรือว่า condition ต่างๆ ortho สู หรือว่าศัลยกรรมต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในห้องฉุกเฉินทั้งหมดเลย พวกนี้ก็จะเป็น outline ทั้งหมดคร่าวๆที่จะรับการเรียนนะครับ ก็เห็นว่ามันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ก็คือการ disposition ผู้ป่วยนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่พอมาวนมาปฏิบัติงานในได้มาเรียนในห้องฉุกเฉินเนี่ยจะต้องมีจุดที่ต้องตัดสินใจให้ได้ว่าผู้ป่วยหนึ่งรายเมื่อมารับบริการในห้องฉุกเฉินแล้ว หลังจากนั้นเขาจะต้องมีการจุดเดินทางเนี่ยมีจุด journey ไปที่ไหนต่อนะครับ เขาจะได้กลับบ้านได้ admit หรือว่าต้อง observe หาสาเหตุต่อ อีกองค์ความรู้หนึ่งซึ่งเป็นศาสตร์ใหญ่เลยเนี่ยเกี่ยวกับ emergency medicine เนี่ยก็คือการจัดการสาธารณภัยหรือว่า disaster นะครับ มันก็เหมือนเป็นหนัง what if เนาะก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาเหล่านี้ มีระเบิด มีน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ย เราจะจัดการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นอีกเหมือนโลกนึงอีกจักรวาลนึงเนี่ยที่แยกจากเส้นทางการดูแลรักษาผู้ป่วยเส้นทางหลักนะครับ ก็จะเป็นอีกอันนึงที่ต้องเรียนเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ รูปนี้คือ Star of Life นะครับ ก็เป็นหลักใจหลักของการรักษาผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลหรือว่าระบบ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็เริ่มจากมีผู้ป่วยเนี่ยสามารถรับรู้ได้หรือมีระบบบางอย่างเนี่ยที่ทำให้รู้ว่ามันมีเหตุการณ์บาดเจ็บเจ็บป่วยเกิดขึ้นนอกโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีการ report รายงานกลับมาที่ศูนย์สั่งการนะครับ นั่นก็คือการโทร หนึ่งหกเก้า นั่นเอง ศูนย์สั่งการนะเมื่อประเมินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการ response ส่งทีมช่วยเหลือออกไป มีระบบการช่วยเหลือผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลณที่เกิดเหตุที่บ้านผู้ป่วย มีการดูแลรักษาผู้ป่วย monitoring ระหว่างนำส่งโรงพยาบาล การรักษาบน ambulance นะครับ สุดท้ายก็มีการนำส่งผู้ป่วยเนี่ยมาที่โรงพยาบาลมาที่แผนกที่ถูกต้องนะครับ เรื่องถัดมาก็คือเรื่อง triage นะเรื่อง triage ก็จะมีมากมายเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นการ triage ผู้ป่วยในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินการ triage ผู้ป่วยทางโทรศัพท์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งอีกศาสตร์หนึ่งก็คือใน disaster เนี่ยก็จะมีการ triage อีกระบบหนึ่ง ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยได้ใช้ระบบ triage ของตัวเองนะ โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ตั้งชื่อขึ้นมาก็คือ เอ็ม โอ พี เอช อี ดี ที อาร์ นะครับบางคนก็จะเรียกว่าเป็น ม็อบ อี ดี ที อาร์ โดยระบบนี้ก็จะอ้างอิงจากระบบ อี เอส ไอ เป็นระบบหลักนะครับแล้วก็จะมีการเสริมด้วยระบบ Canadian แล้วก็มีระบบอื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆเข้ามาประกอบกันครับก็จะแบ่งผู้ป่วยเป็นห้าระดับเนาะระดับที่หนึ่งก็คือต้องช่วยเหลือทันทีไม่งั้นเสียชีวิตนะครับแล้วก็ระดับที่สองมีความฉุกเฉินเร่งด่วนอย่างมากก็ต้องได้การรักษาในถัดมานะครับ ส่วนต่อมาเป็นระดับที่สามก็คือสีเหลืองนั่นเองก็คือผู้ป่วยกลุ่มเร่งด่วนรอได้นะครับแต่ว่าก็คือต้องรักษาที่ อี อาร์ นี่แหละ ส่วนระดับสี่ระดับห้าเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉินเป็นเคสสีเขียวสีขาวนะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้รับการส่งไปที่ห้องอ่าห้องแผนกผู้ป่วยนอกหรือว่า โอ พี ดี การที่อ่านทางโทรศัพท์เนี่ยก็คือคนรับโทรศัพท์หนึ่งหกเก้าเนี่ยก็จะต้องจินตนาการนะว่าคนเล่าเหตุการณ์เนี่ย ผู้ป่วยรายนั้นน่ะหรือว่าคนที่เล่าเหตุการณ์เนี่ยเจ็บป่วยรุนแรงขนาดไหน เป็นระดับสีแดงสีเหลืองสีเขียวต้องใช้ ทีมรถพยาบาลทีมที่ระดับไหนเนี่ยที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับนี่ก็เป็นการที่อาจทางโทรศัพท์ พอมาในห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีการ approach ผู้ป่วยตาม condition ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น เอ ซี แอล เอส ก็คือการ ซี พี อาร์ ผู้ป่วยในผู้ใหญ่ ในระดับ Advanced นะครับ พาวเนาะการช่วยเหลือผู้ป่วยเด็ก เอ ที แอล เอส การดูแลผู้ป่วยในอุบัติเหตุนะครับเหมือนหรือว่านอกโรงพยาบาลที่บอกไปก็เป็น พี เอช ที แอล เอส นะครับ การดูแลผู้ป่วยได้รับสารพิษมา Toxicology นะครับก็จะมีหลักการ approach ต่างๆนานานะครับ อ่า Disaster Management นะครับ สิ่งสุดท้ายที่จะต้องเผชิญใน อี อาร์ แน่ๆเลยนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะมองว่าเป็นจุดที่เนี่ยแหละคือหมอเฉพาะทาง อี อาร์ เนี่ยจะต้องรู้อะไรก็คือต้องรู้การ resuscitation ให้ลึกลงไปนะครับ โดยเฉพาะในการประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นว่าผู้ป่วยรายนี้ต้องได้รับการ resuscitation หรือเปล่า ปัญหาผู้ป่วยที่เกิดขึ้นขณะนี้มันคืออะไร life threatening คืออะไร หัตถการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการ ซี พี อาร์ การใส่ tube การ approach ผู้ป่วยช็อกการรักษาผู้ป่วยช็อกต่างๆเนี่ยจุดนี้ก็คือ resuscitation ทั้งหมดเลยซึ่งก็ต้องรู้ให้มันละเอียดโดยเฉพาะนะครับดังนั้นน้องๆที่มาวนในแผนกห้องฉุกเฉินเนี่ยจุดนี้ก็คืออยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากอาจารย์จากพี่ๆที่เขามีประสบการณ์ในด้านนี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยทั้งหมดในห้องฉุกเฉินเนี่ยเหมือนที่บอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือ อี ดี disposition นะครับ ผู้ป่วยรายหนึ่งเข้ามารับบริการและได้การ รักษา resuscitation เรียบร้อยแล้ว ผู้ป่วยรายนี้จะต้องไปไหนต่อนะครับ discharge admit หรือว่า observe นะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ต้องตัดสินใจ บางเคสก็ตัดสินใจง่ายนะครับ ด้วยองค์ความรู้ต่างๆ บางเคสก็ตัดสินใจยากขึ้นมานะครับ ซึ่งเครื่องมือหนึ่งที่เรารู้จักกันนี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันนำมาใช้ในจุดนี้นะครับ ก็นั่นก็คือ criteria ต่างๆเนาะ criteria ในการวินิจฉัย criteria ในการประเมิน severity โปรโตคอลในการรักษา หรือว่า guideline แนวทางในการรักษาต่างๆนี่แหละ จุดเนี้ยก็จะเป็นตัวตัวที่มาช่วยเราตัดสินใจว่า เออ ถ้าเข้าเกณฑ์เนี้ยต้อง admit นะ หรือว่าเกณฑ์เนี้ยสามารถ discharge กลับบ้านได้นะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้กันไปนะครับ หรือว่าถ้ามันนอกเหนือจากที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย มันต้องใช้ประสบการณ์ละ เนี่ย จุดเนี้ยเราก็จะมาเรียนรู้ว่าอาจารย์หรือพี่ๆต่างๆ เนี่ยเขาใช้แนวคิดอะไรขึ้นมานะครับ สไลด์สุดท้ายในวันนี้นะครับ จุดนี้ก็คือเป็นเหมือน concept แนวคิดว่า ER thinking เนี่ย คน ER เนี่ยเขามีความคิดแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ ซึ่งบอกว่าจุดนี้ก็มีทฤษฎีรองรับบ้างเหมือนกันเนาะ แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีเขียน concept ชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเหมือนเรื่องอื่นๆนะครับ งั้นดังนั้นตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอะใช้ประสบการณ์ของส่วนตัวของผมเองเนี่ยในการประกอบสิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะครับ อันดับแรกซึ่งอันดับต้นๆที่คิดว่า ER ทุกคนหรือว่าใครก็ตามบน ER เนี่ยต้องคำนึงถึงเสมอเลยก็คือด้านความปลอดภัยนะครับ เราเริ่มจากปลอดภัยกับตนเองก่อนนะครับ ตนเองปลอดภัยจากอะไรเนาะในห้องฉุกเฉินมีผู้ป่วยเข้าออกมากมายเนาะดังนั้นเราไม่รู้เลยว่าผู้ป่วยรายหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยเขาจะสร้างอันตรายแก่เราแก่เจ้าหน้าที่หรือเปล่า เขาพกมีดพกอาวุธเข้ามาหรือเปล่า เป็นคนเมาเสพใช้ยาเสพติด หรือเป็นผู้ป่วยไซคายหรือเปล่าเนาะก็ต้องมีเราก็ต้องมีความ awareness alertness ตลอดเวลาเนาะที่จะหลบหนีจากภาวะต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ หรือผู้ป่วยรายเนี้ย รับสารพิษมา ถ้าเราไปรักษาทันทีเนี่ย โดยที่มีการไม่มีการ decontaminate ไม่มีการป้องกันตัวเองอย่างปลอดภัยเนี่ย เราก็จะรับสารพิษเหล่านั้นเข้ามาได้นะครับ เช่นสถานการณ์ ชุมนุมทางการเมืองเนาะ ผู้ป่วยอาจจะได้รับแก๊สน้ำตามานะ ถ้าไม่มีการ decontaminate ก่อนเริ่มการรักษาเนี่ย หรือเราไม่ได้ป้องกันดีพอเนี่ย เราก็จะรับแก๊สน้ำตานั้นมาสู่เราด้วยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือโควิด สิบเก้า นะ เราก็ต้องมีการระบบ screening มีการ awareness มีการป้องกันอย่างเหมาะสม มีการใช้แมสที่เหมาะสมในการดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็จะลด การติดเชื้อการแพร่ระบาดนี้ได้เนาะในห้องฉุกเฉิน ลำดับต่อมาเนาะนอกจากเราปลอดภัยแล้วผู้ป่วยแน่นอนผู้ป่วยก็ต้องปลอดภัยนะครับงั้นเราจะเริ่มทำการดูแลรักษาเนี่ยโดยเริ่มตั้งแต่การดูนะครับ เริ่มตั้งแต่คนไข้ยังไม่ถึงมือเราเลยนะครับหลักการต่างๆนานาเนี้ยก็มีชื่อเรียกมากมายเนาะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะชอบใช้หลักการนี้ว่าเป็น initial impression เนาะ หรือว่าการ quick look นะครับ หรือจะเรียกว่าการดูโหงวเฮ้งคนไข้ก็ไม่ผิดไปนะครับเราก็เริ่มดูว่าเฮ้ยคนไข้รายเนี้ยรุนแรงนะมันฉุกเฉินนะต้องรักษาทันทีคนไข้รายเนี้ยดูแล้วไม่เป็นไรใจเย็นๆรอได้ค่อยๆซักประวัติค่อยๆตรวจร่างกายก่อนก็ได้นะครับซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญจุดใหญ่ที่มันไม่ได้เจอในแผนกอื่นนะครับงั้นน้องๆเวลามาวนเนี่ยอยากให้สังเกตอยากให้มีการซักถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ ทั้งพี่ๆทั้งอาจารย์เนี่ยว่าเฮ้ยอาจารย์มีแนวคิดยังไงนะว่าผู้ป่วยอะไรเนี้ยต้องรีบรักษา หรือว่ามันมีหลักการมี concept อะไรไหมซึ่งจริงๆมันพอมีบ้างนะครับซึ่งเราจะได้คุยกันในหัวข้อถัดไปนะครับก็เป็นจุดหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเริ่มทำการซักประวัติประเมินเนี่ย จะพบว่าในห้องฉุกเฉินเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนี่ยที่แตกต่างจากระบบทั่วๆไปนะซึ่งระบบทั่วๆไปคืออะไรเนาะเราจะถูกสอนกันมาว่าผู้ป่วยรายนึงจะมีอาการนำหรือ chief complaint นะครับ พอได้อาการนำเราก็ต้องทำการซักประวัติลงลึกลงไปนะครับมองหา present illness ให้ได้เนาะมีอาการอะไรเป็นมาเมื่อไหร่มี onset duration อาการดีขึ้นอาการแย่ลงจากอะไรบ้างเนาะมีอาการร่วมจากอะไรหรือเปล่าเนาะก็จะเป็น step ในการซักประวัติทั่วๆไป ต่อมาเราก็จะมีการซักประวัติ past history past illness เนาะโรคประจำตัวเนาะแพ้ยานะยาที่กินประจำนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมาสู่การตรวจร่างสาอ่าตรวจร่างกายแบบ complete นะครับตั้งแต่ head to toe เนาะที่เรา H E T เนี่ยที่เราตรวจกันมาเรื่อยๆนะครับจนถึง neuro ของพวกเราเนี่ยนะ อืม นี่จะเห็นว่าถ้าเราทำทั้งหมดกระบวนการเหล่านี้ในห้องฉุกเฉิน ให้เสร็จในผู้ป่วยหนึ่งราย แล้วค่อยมาเริ่มทำการ problem list differential diagnosis provisional diagnosis initial investigation แล้วก็ initial treatment เห็นว่ามันจะต้องผ่าน concept มากมายเต็มไปหมดเลย คนไข้ก็จะได้รับการวินิจฉัยที่ล่าช้า ได้รับการรักษาเบื้องต้นที่ล่าช้านะครับนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ต้อง thinking ให้ได้นะเป็นเนี่ย decision making มาให้ก่อนว่า เราต้องมองทันทีเลยว่าคนไข้รายนี้กำลังอยู่ในภาวะที่กำลังจะมี life threatening หรือเปล่า หรือมีภาวะฉุกเฉินอะไรหรือเปล่า เข้าได้กับเกณฑ์ fast track อะไรหรือเปล่านะ ถ้าเราคิดว่ามีนะจากเห็นตรงๆเห็นชัดๆเลยว่ามี เราก็ทำการซักประวัติตรวจร่างกายเท่าที่จำเป็น ที่จะพอได้ข้อสรุปว่าตอนนี้คนไข้ arrest อยู่ เราก็ไป ซี พี อาร์ ตอนนี้คนไข้มี respiratory failure หรือ arrest อยู่ ต้องได้รับการใส่ tube ทันที เราก็ไปใส่ tube ทันที หรือคนไข้เป็น stroke fast track ควรได้รับการ ซี ที brain ให้เร็วที่สุดเนี่ยเราก็ต้องไปดำเนินการขั้นตอนเหล่านี้ก่อนเนาะ โดยอาศัยแค่ซักประวัติตรวจร่างกายเท่าที่พอได้ข้อมูลนี้ก็ run process ต่อไปได้ แต่ถ้ามันเริ่มยากขึ้นมา มันไม่ตรงไปตรงมา เราก็ใช้หลักการ differential diagnosis นี่แหละ โดยที่เรา differentiate ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ chief complaint เลย เช่น คนไข้บอกว่ามีอาการแน่นหน้าอก เราได้ข้อมูลเบื้องต้นเราเฉือนเลย ว่าตอนเนี้ย อ๋อ คนไข้อาจจะเป็น เอ็ม ไอ เราก็เริ่มทำการทำ สิบสอง lead ไปเลย ระหว่างทำ สิบสอง lead เตรียมอุปกรณ์ เราก็ซักประวัติเพิ่มเติมไปต่อละ จุดเนี้ยก็จะเป็นจุดช่วยเราได้ว่า อ๋อ ในเบื้องต้นเนี่ยเราควรซักประวัติตรวจร่างกายอะไรก่อน และเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าคนไข้อะ stable ไม่มีภาวะเร่งด่วนแล้ว เราจึงมา run process ตามปกติ ซักประวัติตรวจร่างกายโดยละเอียดต่อๆไปนะเพื่อให้ได้สาเหตุได้ทุกอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่ง concept ที่พูดมาทั้งหมดเหล่านี้มันต้องอาศัยประสบการณ์เนาะต้องอาศัยบทเรียนบททดสอบต่างๆนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยที่อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในจุดนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพรวมนะครับ แล้วก็มีการเตรียมตัวนะ เตรียมความพร้อมทั้งด้านร่างกาย แล้วก็จิตใจแนวคิดนะครับ ที่จะมาทำงานในห้องฉุกเฉินนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ในห้องฉุกเฉินนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ